ครับผมสวัสดีผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Baby Tip อีกช่วงหนึ่งครับผม มาแล้วมาแล้วโชว์โชว์หน่อยโชว์หน่อยค่าห้องใหม่ เออนี่ครับค่าห้องใหม่ สามพันห้า
ได้
อยากได้อะไรอยากได้อะไร โอ้งานการไม่ทำอย่าเอาเลย ไม่ต้องเอาอะไรสักอย่างหรอก ตอนนี้ถ่ายคลิปกันเสร็จเรียบร้อยครับผมอ่ากำลังเก็บของกันอยู่ เออเฮ้ยโชว์พลังเสียงหน่อยอยากมีรักสามสี่ อ้าว โอ้โหจบเลย อ่ะเดี๋ยวช่วยกันเก็บนะเก็บเก็บของตอนนี้กำลังเก็บของกันอยู่นะครับอุ้ย GoPro ไม่ได้ปิด อีปิด GoPro ก่อน วันนี้เราใช้กล้องถ่ายทั้งหมดสี่ตัวนะครับสี่ตัวแล้วก็ ห้าตัวกับกล้องที่คุณหมูกำลังถืออยู่ตอนนี้นะครับ Osmo Pocket
เช็ดยัง
โอ้โอ้ต้องเช็ดแล้วโอ้ต้องเช็ดแล้ว ติดขี้มือติดโควิด
ตรงนี้นี่นะ
โอ้ดูกล้อง ดู GoPro ถ่ายไปสองเพลงแบตเกือบหมด
ไหนไหน ได้ไหนไหนลงไหนแล้ว
เออว่ะ เฮ้ย โอ้โห ทำไมเราต้องมีคนฉลาดบนโลกนี้ด้วยวะ มันทำให้พวกเราดูโง่ไปอะ
เป็นไง
เออว่ะ
ง่ายเลย
นี่ครับวิธีใส่คาฮองที่ที่ไม่โง่นะครับผม โอ้นี่ตอนที่ครูหมูไปอยู่ที่ร้านนี่ก็ยกหมูยกยกสนักเลยคนที่ร้านก็กว่าจะยัดเข้าได้เนี่ยเออว่ะ
เรียบร้อย เฮ้ยมีสายสะพายอ่ะ
อะไรวะมีมีเนี่ยครูครูขี่ ครูขี่รถไอ้มอไซค์ไปแล้วครูก็สะพายกลับมา
เฮ้ยเท่ว่ะ
ที่แรกครูเตรียมเชือกไปมัดเว้ย กะว่าได้กลับมาแล้วครูจะมัดติดท้ายไอ้เวสป้ามา ปรากฏว่ามีที่สะพายโอ้โหเหมือน
โอ้สบายโชว์
เหมือนคนส่งไอ้นี่แหละ เหมือนคนส่งอาหารเลย เออ ถ่ายได้นี่เดี๋ยวให้ยืมไปเล่นที่ตลาด เออเปิดหมวกเปิดหมวก
เท่เท่ นี่ไงที่สอง นี่นี่
นี่
โอ้โห
โอ้ย
ลงกัน
หนักหนัก ไอไอตัวไอตัวพันเก้าอ่ะเบาอยู่มันเป็นไม้ไอ ไม้ไม้อัดบางๆแต่อันนี้เป็นไม้ สังเกตว่าเหมือนไม้นั้น เหมือนไม้ไอ ไม้จ้อยอ่ะไม้จ้อยทั้งท่อนเอามาเอามาสับใส่กัน เออมันก็เลยทำให้หนักขึ้น นะแต่เสียงมันได้เสียงที่แน่นขึ้น Echo Lab อย่าลืมเช็ดนะครับคีย์บอร์ดครับได้เช็ดกันไหมครับ เช็ดครับไม่ได้ครับคุณจะมาทำอย่างนี้ไม่ได้ครับ เออ อย่าอย่า อย่าเองอะอย่า โดนเล่นตลอด เก็บไม้เก็บไม้ด้วยระวังไม้หล่นด้วยเพลง เพลงต้องเอาฟองน้ำหุ้มอันนี้ไปไว้ในช่องเดิม แล้วก็ถอดไม้ออก
เดียว
เออเก็บตัวอย่างที่เก็บได้ พี่ พี่ถอดไอ้นี่เก็บใส่ถุงไว้ได้ไหม กูรำคาญพวกน้องมันมาเล่นมา กูจะด่าก็กลัวเสียบรรยากาศ เออตอนเย็นๆอ่ะมันมันมันเลิกเรียนกันมาแล้วมันชอบมาเล่นในห้องแล้วมันก็เล่นไอ้นี่ก้องเก้งก้องเก้งอยู่ กูครูไม่อยากให้มันเหนื่อยเว้ยมันมันก็เหนื่อยกับการเรียนมาพอแล้วมันยังมาเหนื่อยกับครูด่าอีกกูเลยไม่อยากด่ามัน เราต้องเก็บเก็บใส่ถุงไว้มันจะมีถุงอยู่ รูปสุดงามสมสังคมข้างใครแต่น่าเสียดาย
ใจทศกัณฐ์
อ่า
เฮ้ยใครโทรมาโอ้
มีผัวแล้วว่าสั้นแก้ม เลอะเทอะ
แกนี่ไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้เลยนะแก้ม
โอ๊ย
วันนี้เราใช้คอมพิวเตอร์มาแต่เราไม่ได้ เอ้ยเราเปิดคอมพิวเตอร์แต่เราไม่ได้ไอ้นี่นะ ไม่ได้ใช้นะครับ ยังไม่เลิกยังไม่เลิก ยังคบกันอยู่ยังไม่เลิก
นี่
ไม่เป็นไงเป็นไง
มุกมุกมุกเสียว
เออเหนื่อยเนาะ เอาคอมพิวเตอร์มาตั้งแต่ไม่ได้ใช้ อืมเสียดายแต่น่าเสียดาย ไม่ได้ใช้มัน
พี่แอมเก็บเองเก็บไม่ได้
อะไร
ไปช่วยกันดิ
เก็บเองมันเก็บดีแก้ม
แกมทำอะไรทำเป็นปะ
เออ
พี่พี่มา
ก็สำหรับมัวโซแบนของน้องเพลงนี่นานๆทีก็จะได้มาเนาะประมาณสองเดือน ก็มาอีกทีนึงก็ ไอเพลงก็มีผัวมีลูกแล้วนะครับถ้ามาอีกรอบนึงเนี่ยประมาณนั้นเลย <laughs> นานนานจัดอะ เออ เฮ้ยอยู่อยู่มอไหนแล้วเนี่ยเพลงมอหนึ่งมีแฟนยังที่โรงเรียน เอ้ยเต็มปากไหม ยืนยันจริงจัง จริงจังยังไม่มีเว้ยพี่พี่ยังไม่มีเว้ย เฮ้ยหนุ่มๆมีสิทธิ์ครับหนุ่มๆมีสิทธิ์ ยังไงก็แชทมาได้นะครับแชทมาที่อะไรนะเอ่อเฟซเฟซบุ๊กอะไรนะของคุณคุณอะไรนะของขายที่ร้านขายสบู่ คุณอะไรนะ เออคุณคุณเข็มจีรา ใช่ป่ะ Facebook เข็มจีรานะครับเข็มจีราศรีวิไลนะครับแชทมาแล้วต้องสั่งสบู่นะครับ เออสั่งสบู่ก่อนประมาณร้อยก้อนแม่น้องเพลงถึงจะแจกเฟซให้นะครับ ถ้าไม่ครบร้อยก้อนไม่แจกนะครับผม แอมแอมช่วงนี้ยังขาย ชาบูเอ้ยอะไร
เฮ้ยแต่แต่แต่บานี่
บ้า
ชาบู
ช่วงนี้ยังขายเบานี่อยู่ปะ ขายอ๋อยังไงวะ
ช่วงนี้ขายอะไรนี่
แล้วลูกค้าก็หายหมดสิอย่างนั้นนะ
ช่วงช่วงนี้ขายนี่ครับ
ถ้าถ้าไม่มีตังค์ก็ขาย
ได้ได้ฟุกุใช่ไหมเขาเรียกใช่ไหม
เอ้าแล้วขายช่วงนี้ขายอะไร ขายไหม
ตอนนี้ของหมดแล้วค่ะหนูยังไม่
ของเอ้ยของขาดไว้ของขาด
เฮ้ย อ๋อ
ของขาด อ๋อแต่ว่าของหมดใช่ไหมตอนนี้ แล้วแล้วเรารับของมาจากไหนพ่อไปรับให้หรือว่า
ไปให้เขาส่งมาค่ะ
อ๋อ
แล้วแต่แล้วแต่ชุมชุมชน
ถ้าไดฟุกุนี่ต้องนครสวรรค์ปะ
ใช่ค่ะร้านเดียว
ที่ไหนอะ
ที่
ที่ที่ อ๋อแถวๆนี้อ๋อ
สมุทรปราการ
สมุทรปราการประกันอ๋อ เออเออยังไงก็ช่วยอุดหนุนด้วยนะครับนี่โดยเฉพาะร้านสบู่ครับ ร้านสบู่คุณ เจมจิลาเข็มวิไล เออ
แก้มจะอยากได้ไปไหนเนี่ย
ชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้ละ
แก้มเงียบนานแล้วนะแก้ม
ทำงานก่อนเดี๋ยวซื้อให้
แก้มแก้มขายป่ะแก้มขายอะไรบ้างป่ะ
ช็อกโกแลตเถื่อนบอก
ไอช็อกโกแลตเถื่อนที่เอามาให้ที่เอ้ยเย็นนี้กินขี้แตกด้วยพี่ระวังด้วยได้กินเปล่า
โอ้กินหมดเนี่ย
เออขี้แตกด้วยนี่ครูไม่ครูไม่กินอยู่คนเดียวครูรอดอ่ะ
ผมกินเริ่มปวดท้องแล้วเนี่ยเริ่มปวดท้อง
อืม
เริ่มปวดแล้วเริ่มปวดแล้ว
นั่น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  เออยิ่งสบู่เนี่ยสบู่ไอ้คุณเข็มจิลาเนี่ยโอ้โหคันใช้แล้วคันนะครับ ไม่ไม่เชื่อลองซื้อไปใช้ดูครับผม เออ
ไอ้นี่เนี่ยมันเป็นการตลาดไง
เออการตลาดการตลาด
เขาจะได้ซื้อไปลองว่าคัน
ต้องต้องสร้างดราม่าก่อนนะ
คันจริงไหมอะไรแบบเนี้ย ของแก้มก็ซื้อไปลองกินว่าท้องเสียจริงไหม
ขี้แตกจริงไหม
เอ้ยแก้มขายจริงป่ะ
จริงค่ะ
ขายอยู่เหรอตอนนี้โอ้โหไหนไหนดูเอามาโชว์หน่อยดิที่ว่าไอ้กะปิเอ้ยไม่
พี่เหมือนกับ
จำไม่ได้จำไม่ได้สักอัน
ของใครเนี่ย
ช็อกโกแลตเถื่อนเหรอ
อะไรไอ้กะกะปิเคลือบแคบหมูหั่นนั่นน่ะ
เอาอันใหม่ดิเอาอันใหม่เอาอันใหม่มาโชว์ดิ
ตอนนี้สับสนไปหมดแล้วว่าใครขายอะไรวะงงไปหมดแล้วไหนไหนเอาอันที่มันยังเต็มเต็มอยู่ไหม
เอาไอ้ที่ขายอะไรดีวะ
ยังยังยัง
เดี๋ยวเราต้องถามซานินะเพราะว่าซานิกินซานิไม่โกหกนะครับว่ารส
ซานิกิน
รสชาติเป็นยังไงนะครับนี่ครับ ช็อกโกแลตเถื่อนครับผมครับยังไงก็อย.หรือสคบยังไงก็เข้าบ้านได้หมู่บ้านสาชัยนะครับซอยอะไรซอยอะไร ซอยอะไรหมู่บ้านสาชัย
ซอยสี่
หมู่บ้านสาชัยซอยสี่ครับช็อกโกแลตเถื่อนเป็นเป็นโรงงานเป็นโกดังเลยนะครับอยากทลายโรงงานช็อกโกแลตเถื่อน อ่าแต่ถ้าไม่เชื่อว่ามันเป็นช็อกโกแลตเถื่อนจริงก็สั่งซื้อได้นะครับผมอ่ะขอ ไอ จี หน่อยครับ
ไอ จี เค อี เอ็ม underscore W N N ค่ะ
ครับผมสำหรับช็อกโกแลตเถื่อนอันนี้ก็จริงๆก็รสชาติเป็นยังไงไม่รู้นะครับต้องถามน้องซานิครับผม ซานิรสชาติช็อกโกแลตเถื่อนเป็นไงบ้างลูก
บอกความจริงนะบอกความจริง
หวาน อะไรอีก อ่ะอย่างเดียวครับผม อย่างเดียว
หวานได้ไง
คงคงไม่เผ็ดเหมือนส้มตำนะครับอ่าครับผมช็อกโกแลตเถื่อนสั่งได้ขอ ไอ จี อีกครั้งหนึ่ง
K A E M underscore W N N ค่ะ
ครับผม
ช็อกโกแลตเถื่อนตำนาน
ไม่ไอจีโรงงานอ่ะไอจีโรงงาน
ไอจีไอจีโรงงานเถื่อนนะที่ที่สคบกับอย.จะเข้าอ่ะ
เฮ้ย
เออ
ออยจะเข้าเลยเหรอ
นะอ่ะก็ว่ากันไปนะครับใครประกอบอาชีพอะไรได้ก็ขายขายนะครับ
ดีขายไปแล้ว
ช่วงช่วงนี้ที่บ้านพีก็ไม่มีอะไรจะขายแล้วทั้งทั้งน้องทั้งพี่ขายหมดแล้วตอน
ไปหมดแล้วมีแต่พีคนเดียวแล้วครับ
เออ
ขายไม่ออก
เออ
ตัดสินใจอยู่ว่าจะขาย
เออถ้าถ้าเกิดว่าเจอเจอสายพันธุ์แบบนี้พยายามรื้อให้ได้ทำให้มันบิดกลับคืนให้ได้ ก็คืออยากให้มันบิดคาน่ะถ้าถ้ามันบิดคาไว้ที่ม้วนอ่ะไปนานๆข้างในมันจะขาด พอขาดแล้วเราหาสาเหตุไม่เจอว่ามันขาดเพราะอะไร แก้มมัดใหม่ดิเนี่ย วันนี้ก็มาน้อยคนนะครับถ้ามาเยอะแล้วมัน มันวุ่นวายนะครับเวลาที่เราถ่ายมัวโซแบนอ่ะมันเป็นอะไรที่ซีเรียสมาก นะซีเรียสเพราะว่าเราต้องเก็บรายละเอียดไอ้เพลงเพลงให้ได้นะครับนะไม่เหมือนกับแตรวงนะ แตรวงนี่ทุกคนจะเก่งอยู่แล้วนะครับทุกคนจะเก่งอยู่แล้วแล้วมันไม่มีไม่มีคนร้องด้วยนะพอไม่มีคนร้องเราก็ไม่ต้องไปซีเรียสถึงว่าเนื้อร้องมันจะผิดจะถูกหรือว่านักร้องจะร้องเพี้ยนหรือเปล่านะครับก็คือเขามีหน้าที่เล่นตามโน้ตเขานะครับเล่นตามโน้ตให้ถูกก็โอเคแล้วพอ นะส่วน feel หน้างานอะไรเด็กๆเขาจะสร้างสรรค์จะ create กันขึ้นมาเองนะครับ อ่ามันก็เลยดูง่ายนะครับแต่ว่าในคำว่าง่ายของแตรวงเราเนี่ยถ้าเกิดว่าคนฝึกใหม่ๆเนี่ยจะจะยากอยู่ไม่ได้นะครับ วันนี้ก็เลยมากันแค่ ห้าหกคนหกคนนะครับ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่สนับสนุนมาด้วยนะครับมีใครส่งของมาให้นะใครซื้อของมาให้
ของพี่นฤพลค่ะสั่งขนม
พี่นฤพลนะครับแล้วก็พี่เม้งใช่ไหมพี่เม้งอ๋อพี่ไม่ใช่จะโอ้ยเขาให้เราไปแบกเองเว้ย เออมีรถเหรอ
เอารถไปกลัวพังแล้ว
มีรถค่าคือค่ารถไปเอาโต๊ะปิงปองอะ เท่ากับซื้อโต๊ะปิงปองใหม่อะ
ไม่เราไปเช่าคุณโลก
ก็นั่นไงมันหนักค่าน้ำมันนะเออ
ไม่แพงหรอกมั้ง กันเองนั่นแหละ
กันเองกันเอง
กันเอง
เฮ้ยต้องต้องบอกให้พี่สมชายบวชเว้ย ต้องให้บอกให้พี่สมชายบวชเราจะได้ไปงานบ้านพี่สมชายแล้วก็เอาโต๊ะปิงปองกลับมาด้วย <laughs> นะแล้วก็มีอ่า อาจารย์กิตินะครับอาจารย์กิติจากโคราชเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับนะที่ส่งเงินมาช่วยเรา หนึ่งพัน บาทนะครับผมขอบคุณอาจารย์กิติครับ อาจารย์กิติไม่พลาดถ้าเกิดว่าน้องเพลงได้ยินข่าวว่าน้องเพลงมาร้องเพลงเนี่ยอาจารย์กิติจะ เป็นสปอนเซอร์ให้อยู่แล้วนะครับ นะแล้วก็พี่น้อยยโสธรพี่น้อยโอนมาช่วยห้าร้อยบาทครับผมขอบคุณพี่น้อยครับ วันนี้ก็ได้อยู่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ก็เดี๋ยวครูจะแบ่งให้เด็กๆกลับไปสักคนละห้าสิบบาทนะครับผม เยอะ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 
กว่าเราจะหาได้
เฮ้ยเป็นเด็กเป็นเล็กใช้เงินอะไรเยอะแยะ
ร้อยเจ็ดสิบได้ครับ เพราะว่าแถวบ้านขายยาแก้ปวดท้องเจ็ดสิบ
<laughs> อ๋ออ๋อหยอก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 โอเค
ไม่นัดเตรียมกันก่อนอ่ะ
เออ นะก็ทุกทุกครั้งที่เราถ่ายมั่วซั่วแบนหรือถ่าย มีซ้อมอ่ะก็จะมีพี่น้อง เอฟ ซี สนับสนุนมาตลอดนะครับโอ้ โอ้โอ้โอ้ นี่ครับไม่ว่าจะเป็นพวกขนมอะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยพวกเรา ยังไงก็แบ่งขนมกลับไปกินบ้านหน่อยนะ
เตรียมว่าง
เออเอาแค่พอกินนะไม่ใช่เอาไปขายนะ เอาแค่พอกิน
พี่แอม
<laughs> แต่ว่าบอกอ่าถ้าเกิดว่าเจอทีมแตรวงอ่ะส่งบอกเขาด้วยว่าพวกน้ำโออิชิอะไรพวกเนี้ยครูจะแบ่งให้น้องน้องดุยางนะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวจะแช่
เก่าขนาดนี้
เดี๋ยววันจันทร์จะแช่ตู้เย็น แล้วก็ให้น้องดุยาง
หลายปีเนี่ย
ทั้งหมดก็เป็นน้องดุยางน่าจะได้อยู่มั้ง อันนี้อะไรอ่ะช็อกโกแลตเหรอพี่ พี่อันนี้ช็อกโกแลตเหรอ
ครับช็อกโกแลตจาก
โอ้ยช็อกโกแลตจากเมืองจีนช็อกโกแลตเถื่อนนะครับผมไม่มีอย.ครับผม แล้วก็อาทิตย์นี้ครูไม่อยู่นะเราแต่เรามีงานวันอาทิตย์นะ เรามีงานวันที่ยี่สิบแปด ที่ไหนจำไม่ได้แล้ว น่าจะนู่น สมุทรปราการน่ะ
โอ้ยมีแต่งานต่างจังหวัดเลยนะ
อ่าน่าจะมีงานที่สมุทรปราการแล้วก็เดี๋ยวครูจะไปโคราช ครูเออครูพาน้องไปหาหมอ แล้วก็กลับวันที่ ยี่สิบเจ็ดแล้วทีนี้เราวันที่ยี่สิบเจ็ดเราจะนัดซ้อม ห้าโมงเย็น นะวันที่ยี่สิบเจ็ดนัดซ้อมห้าโมงเย็นครูมาไม่ทันหรือครูมาทันหรือไม่ทันก็แล้วแต่ ซ้อม ก็คือมาเราต้องมาก่อน ครูจะจะพยายามมาให้ทันแหละ โอเคนะครับผมสำหรับ Baby Tip คลิปนี้ก็ประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ นะจะได้ปล่อยเด็กๆกลับบ้านกันแล้ววันนี้ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ รูปสุดงามสม สังคม ดูให้ดีนะบางทีมันมันไม่ลงนะพี่ มันถ้ามันผิดฝั่งมันจะลงยาก อืมแต่ถ้าเราดึงขึ้นอีกมันก็จะขูด เอาใหม่เอาให้ลงเอาให้ลง